วันนี้เราจะมาไต่หอคอยชั้น 200 เพื่อสุ่มว่า O7K ตัวแรกของเราจะเป็นใครอย่าเพิ่งไปดูมันเอาให้ผ่านก่อน เป็นไงเมลคีผมสตัน 5ชิบหายละไม่หมดดงมะนี่ ชิบหายเมลคีตาย สวนไม่ตันว่ะ สวนไม่สวนหลวงลีรับชิว O7K สบาย ตัน เฮ้ยตันติดแค่ตัวเดียวเองเหรอปล่อยให้โควิดมันกระจายไปปล่อยให้โควิดมันเข้าไปทำร้ายร่างกายจิตใจเธอ โอ้โหมันยังมีไอ้นี่อีก โอเคจูริตาย แข็งไว้แข็งไว้ เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามัน เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงพ่อแม่ไปก่อนเอาติดเดทพ่อแม่ กูก็ติดเดทเหมือนกันเนี่ย จุบก่อน จุบก่อน โอเคโอเคใจเย็นเลี้ยงกูดาว เลี้ยงกูดาวพ่อแม่ไม่มี skill กูไม่มี heal ด้วยโอเคพ่อแม่ตาย wave สุดท้ายมันเมลคีผมมันอยู่ไม่ถึงว่ะ อันนี้น่าจะไม่ไหวเอาจริงก่อนเอาจริงก่อนเอาจริงก่อนถึงเวลาละ ถึงเวลาละถึงเวลาเอาจริงละดึงแล้วโล่แล้วฮิว แต่ถ้าไม่ฮิวยูอีจะตายยังไงดี ให้มันฮิวไปก่อน ยูอีตายภาพมา ไม่อันนี้ผมว่ามันผิดพลาดแค่ตอนแรก
3 hours later.
กูไม่รู้ว่ากูเล่นไปกี่รอบแล้วช่องแชท ฉันว่ามันต้องรอล้างเกาะแตกหรือเปล่าวะ wave แรกหนักหนาอาจจะไปชิว wave สุดท้ายก็ได้ เมลคีมันดูจะยืนไม่ค่อยได้ มันลดเกาะใช่ไหมกูล้าง ล้างออกไหมเนี่ย ล้างออกแค่บางคน จูริจูริจูริป้าย ไอ้เหี้ยกูกดผิด กูจะรีบจับหัวทำเนี่ย ยังติดอมตะอีกมึงก็เด่นเหมือนกันตัวพลิกเกม ตัวพลิกเกมมา โอ้ผ่านแล้ว โอ้ในที่สุดยูอีไม่เสียดายที่พ่อ up skill ให้หนูอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันตัวแรกของ ID จะเป็นใคร3 2 1ไป โอเค ได้พระแม่พระแม่ใช่ไหมโอเค ตัวที่เราอยากได้พอดี อุ้ยวันนี้ happy ละ โอเค โรซี่มาแล้วได้พระมาตามสไตล์ช่องเราคุ้มค่าละ